นักเรียนเท้าแบนกับการเป็นนักเรียนเตรียมทหาร สำหรับผลของเท้าแบนที่มีต่อการฝึกนั้น ผู้บัญชาการโรงเรียนเตรียมทหาร มีนโยบายลดการบาดเจ็บจากการฝึก โดยเฉพาะช่วงฝึกปรับสภาพนักเรียนนักเรียนเตรียมทหารใหม่ ซึ่งมีจำนวนมากพอสมควร และความรุนแรงค่อนข้างมาก ทั้งการป้องกันการรักษา และการส่งเสริมสุขภาพ จึงให้ กพบ.สำรวจค้นหาสาเหตุ และดูแลอย่างใกล้ชิด เพื่อป้องกันการบาดเจ็บจากการฝึกเป็นจุดประสงค์หลัก สรุปผลที่เกิดเป็นปัญหาในระยะ ห้า ปี มีดังนี้ จำนวนนักเรียนเตรียมทหารที่ลาออกจากสาเหตุเท้าแบนปี ห้าสิบ ถึง ห้าสิบห้า มี สาม นาย รุ่นละ หนึ่ง นาย ได้แก่ รุ่น ห้าสิบสาม หนึ่ง นาย ลาออกตอนชั้นปีที่ สาม รุ่น ห้าสิบสี่ หนึ่ง นาย รุ่น ห้าสิบห้า หนึ่ง นาย สำรวจนักเรียนเตรียมทหารทั้งสามชั้นปี ตรวจร่างกายทั้งการวัดด้วยเครื่องมือ Harris Math Print Calculation และวัดความยาวเอ็นร้อยหวายทุกนาย พบมีภาวะเท้าแบนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พบร้อยละ สามสิบ มีทั้งแบนข้างเดียวและสองข้าง กลุ่มที่เท้าแบนชนิดแข็งและกลุ่มที่มีเอ็นร้อยหวายสั้น จะรบกวนชีวิตประจำวัน มีเจ็บจากการฝึกมากกว่าอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ การสำรวจในรุ่น ห้าหก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ล่าสุดนี้ พบมีจำนวน หนึ่งร้อยสิบเก้า นาย ร้อยละ สิบเก้าจุดแปด ทุกเหล่าเช่นกัน การทดสอบสมรรถภาพทางกาย ไม่ผ่านเกณฑ์ร้อยละ สี่สิบ จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบหก นาย มีอาการเจ็บข้อเท้า เจ็บหลัง เจ็บเอว รายที่มีกดเจ็บกระดูกหน้าแข้ง ซึ่งหมายถึงอาจจะมีกระดูกร้าวร่วมด้วย กลุ่มที่มีเท้าแบนก็มีสัดส่วนร้อยละมากกว่ากลุ่มที่เท้าปกติ ภาพที่เจ็ด ภาพกระดูกหน้าแข้งร้าว มีเยื่อกระดูกอักเสบ ศัลยแพทย์กระดูก ร้อยเอก ปัญญวัฒน์ ภาษีผล แนะนำท่าออกกำลังกายเพื่อยึด เอ็น ในเรื่องของคุณภาพชีวิต การเกิดมีหนังเท้าพอง เล็บช้ำ ตาปลา ในการฝึกนักเรียนใหม่ในช่วงสามเดือนแรก ในกลุ่มที่มีเท้าแบนมากกว่ากลุ่มที่มีเท้าปกติ ซึ่งมีผลต่อคุณภาพชีวิต เนื่องจากในบางรายต้องไปผ่าตัดตาปลาออก กพบ.สำรวจนักเรียนชั้นปีที่หนึ่งทั้งหมด โดยการตรวจสอบจากทะเบียนผู้ป่วยนอกและ โอ พี ดี Card ของนักเรียนเตรียมทหารชั้นปีที่หนึ่ง ทั้งหมดจำนวน หกร้อย นายพบว่าผู้ที่มาตรวจโรคกระดูกและกล้ามเนื้อตั้งแต่เข้าเป็นนักเรียนใหม่จนถึงวันที่ สิบ สิงหาคม ปี ห้าห้า ในกลุ่มที่เท้าแบนมีมากกว่าเท้าปกติอย่างชัดเจน นักเรียนกลุ่มเท้าแบนนี้ได้ให้คำแนะนำตั้งแต่การปฏิบัติตัว การยึดกล้ามเนื้อและการออกกำลังกล้ามเนื้อ และให้ใช้อุปกรณ์เสริมสำหรับผู้ที่มีอาการบาดเจ็บ หรือระบุว่าตนต้องการใช้ โดยให้ทดลองอุปกรณ์เสริมรองเท้า และเลือกชนิดที่เหมาะสมกับตนเอง และติดตามผลการสอบจากการสอบถามนักเรียนเตรียมทหารที่ได้ใช้อุปกรณ์เสริมรองเท้า และและปฏิบัติตามคำแนะนำ พบว่ามีอาการดีขึ้น อาการปวดจากการบาดเจ็บลดลง และรู้สึกว่าเท้าและข้อเท้าอยู่ในแนวปกติมากขึ้น จากการติดตามศึกษาในสามปีที่ผ่านมา สรุปว่าภาวะเท้าแบนเป็นภาวะทางร่างกายที่มีผลต่อการฝึก มีเพียงผู้ที่เป็นเท้าแบนชนิดยึดติดที่มีผลต่อการฝึกอย่างรุนแรง จนต้องลาออกหนึ่งราย และผู้ที่เป็นชนิดยืดยืดหยุ่น ถ้าไม่ฝืนร่างกายฝึกจนเกิดอาการรุนแรง ก็จะป้องกันและลดการบาดเจ็บจากการฝึกได้ ขอยกระเบียบมาตรฐานความสมบูรณ์ของร่างกาย จะถือว่าเท้าแบนชนิดที่มีอาการหรือเคยแก้ไข หรือเท้าแบนชนิดแข็งเป็นภาวะที่เป็นความไม่สมบูรณ์ของร่างกาย และยังใช้เป็นข้อบังคับในการปลดประจำการ ถ้ามีอาการหรือเอ็นอุ้งเท้าอักเสบรักษาไม่ได้ผล หรือใส่รองเท้าคอมแบทไม่ได้ ข้อสังเกต หนึ่ง จะเห็นว่าระเบียบการรับเป็นทหารของอเมริกายังมีเรื่องเท้าแบนชนิดมีอาการบรรจุเป็นภาวะไม่สมบูรณ์ และยังมีเป็นข้อให้ปลดประจำการได้ด้วย สอง มีการปรับปรุงระเบียบโรคอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ปี สองพันหก สองพันเจ็ด สองพันสิบ และ สองพันสิบเอ็ด และครอบคลุมโรคทั้งทางร่างกายและจิตใจ ซึ่งควรจะนำมาใช้เป็นแนวทางปฏิบัติต่อไป